อืมอืม อร่อยอ่ะ อืม อันนี้อร่อย อืม อืม
ปา พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรอ
อ่าขอโทษนะครับเมื่อกี้ที่คุณลูกค้าสั่งต้มปลากระโฮกหมูตกครกแล้วก็ตำหนุมานไม่ทราบว่ายังจะรับอยู่ไหมครับ พอดีผมเห็นว่าอาหารเต็มโต๊ะเลย
อืมเอามาทั้งหมดเลยค่ะพี่เอามาทั้งหมดเลยขอบคุณนะคะ อืมอืม อืมว่าแต่ เราจะเลิกกันทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรอหนูหนูทำอะไรผิดหรือเปล่านะ
ปาล์ม เราคบมาก็นานแล้วนะ แต่ทำไมพี่รู้สึกว่าปาล์มไม่ได้รักพี่เลยอะ ปกติผู้หญิงก็ต้อง บ่นหรือไม่ก็มีอาการหึงหวงหรือไม่ก็ต้องมีเช็คโทรศัพท์บ้างอะปาล์มไม่มีเรื่องพวกนี้เลยแถมปาล์มก็เอาแต่
โอ้ย เออ คือหนูขอโทษนะพี่ป๊อป งั้นต่อจากนี้หนูรับปากเลยนะว่าหนูเนี่ยจะทำตัวเหมือนผู้หญิงคนอื่นที่เขาแบบคอยตามหึงหวงคอยไล่เช็คโทรศัพท์คอยบ่นคอยว่าหนูจะเป็นแบบนั้นให้พี่นะ จริงๆ อืม อืม อืม
จริงเหรอ
อืม
แต่ทำไมพี่รู้สึกว่า ปาล์มสนใจแต่ของกินสนใจแต่อาหารล่ะ ทุกครั้งที่ปาล์มได้เจอของอร่อยๆอ่ะ ปาล์มก็เอาแต่กินสนใจแต่อาหารไม่ไม่แต่มองหน้าพี่อ่ะ ทำอย่างกับว่า พี่ไม่ได้มาด้วยอ่ะปาล์ม
เอ๊ะ <coughs> เอางี้แล้วกันนะ คือหนูสัญญาเลยว่าต่อไปเนี้ยหนูจะสนใจแต่พี่คนเดียวหนูจะไม่สนใจอาหารแล้วค่ะ
จริงนะ
อ่าขอโทษด้วยนะครับอาหารที่คุณลูกค้าสั่งได้แล้วครับ
อืม
ปาล์ม
อุ้ย เออ <laughs> เออหนูหนูขอโทษนะพี่ป๊อป <coughs> คือก็ไอ้ไก่จ้อมันล่อลวงหนูนิดนึงอะค่ะแต่ว่าหนูเนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้มันเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าพี่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูเลยสำคัญยิ่งกว่าของกินพวกนี้อีก
อืม งั้น ถ้าปาล์มบอกว่า พี่สำคัญที่สุดสำหรับปาล์มแล้วก็ ปาล์มกล้าเสียสละ ยอมยกน่องไก่ชิ้นสุดท้ายนี้ให้พี่ไหมล่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูป้อนให้พี่กินดีกว่านะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวพี่หลับตานะจะได้ลิ้มรสความอร่อยอย่างเต็มที่ไง
<laughs> ปางคิดว่าพี่โง่เหรอ คิดว่าพี่ คิดว่าพี่เป็นเด็กแล้วไงฮะคิดว่าพี่แยกไม่ออกไอ้ไก่เจ้ากับน่องไก่เนี่ยฮะ จะเอาแบบนี้ใช่ไหมได้งั้นเชิญกินเองคนเดียวเลยไปเลิกกัน
เฮ้ยพี่ป๊อปจะไปไหนล่ะพี่เดี๋ยวดิพี่ป๊อปจะไปไหนอ่ะพี่ พี่คะพี่คะ พี่
ขอโทษนะครับเรียกผมนะฮะมีอะไรหรือเปล่าครับ
ขอไก่ย่างตัวหนึ่งค่ะ
อ่าได้ครับ
เลิกไปก็ดีจะได้ไม่ต้องมีคนมาแย่งของกินอร่อยๆแบบนี้อีกวันนี้มีโปรโมชั่นใช่ไหมพี่
อ่าอ่าใช่ครับอ่าแต่ว่าเป็นโปรสำหรับคู่รักนะครับเพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปคู่โพสต์ลงโซเชียลก็สามารถมาทานฟรีครั้งนี้และก็ครั้งหน้าได้ด้วยนะครับ
อะ เอ้างั้นแปลว่าครั้งนี้ฉันต้องเสียเงินเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
อะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ป๊อปเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิมาถ่ายรูปคู่ด้วยกันก่อนหนูไม่มีเงินมาจ่ายเงินก่อน เฮ้ย